นายกองโทดรคมคายอุดรพิมพ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม พร้อมด้วยนายเมธีสุพรรณฝ่าย รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการออกหน่วยบริการทางสังคม กระทรวงพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดมหาสารคาม ในงานมีหน่วยงานราชการออกให้บริการประชาชนฟรี เพื่อให้ความสะดวกในการรับบริการ แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ในหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงาน จังหวัดมหาสารคาม พร้อมทั้งหัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ออกให้บริการประชาชน ณ โรงเรียนหินแห่เสริมศิลป์ ตำบลดอนกลาง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม